ที่ป่าไม่ได้
ประตูลงสระน้ำมีทับหลังพร้อม นี่บันไดก็ไก่สลักขึ้นเหรอ
อืม
โอ้เราลงอาบน้ำตรงนี้ได้เลยเนี่ย เนี่ย ดูด้านหลังฝั่งนี้
สมัยก่อนเขาน่าจะลงอาบน้ำตรงนี้เปล่าวะ
เหรอ กำแพงดิ สุดยอด อันนี้เป็นสระน้ำปะเขียนว่าไง นี่เรามาเที่ยวเราไม่ได้ดูข้อมูลเลยนะเนี่ยเราก็มาเที่ยวแบบตามภาษาเรา
อืม
สไตล์บาโจก็ไม่ได้ดูข้อมูลเลยก็คือมาเที่ยวก็มาเที่ยวอย่างดูหาข้อมูลข้างหน้าเอา หาดูคร่าวๆ
ตรงนี้ค่ะก็ยังมีเขาคือออกออกที่ทางทางศาสนา
นี่ก่อนที่เราจะขึ้นไปตัวปราสาทข้างบนใช่ไหมที่เป็นคล้ายๆเขาพระสุเมรุอ่ะ ก็จะมีการ ลงมาอาบน้ำตรงนี้ใช่ไหม ชำระล้างร่างกายให้บริสุทธิ์ แล้วก็จะขึ้นไปตรงนู้น เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในค่อยดูโดยรอบเนาะ เข้าไปเบิ้งข้างในอันนี้เป็นทับหลัง เนี่ยทับหลังนี่สวยมากเลยอ่ะ นี่ก็เรียกทับหลังเนี่ย โหทางขึ้นชันมากเลย ทางชันมาก
เหมือนเอาลงมาอีกยุคนึงเนาะ
อืม ดูดิ หินตั้งเป็นเป็นอันเป็นอัน ดูการเอาหินมาสกัด แล้วมาต่อกันดิ ทุกคน เนี่ยทางที่เราเข้ามา ปราสาทแต่ก่อนเพิ่นบ่มีหลังคาบ่หรือเพิ่น
นี่แล้วเนาะมันผู้โลก
ผู้ลงบ่
อืม
หลังคากันฝนกันหยังสิเด้
เออ เปิดจะมีเบิดเลย
อืม
โอ้นี่นะจะเป็นนั่น มนต์ดกบ่เฮินนะก็
ตัวปราสาทแล้วเนาะ
กันนั่นล่ะ
ข้างกลางเป็นอะไรอ่ะคล้ายๆเป็นสระน้ำปะ โอ้ มีเสน่ห์อีหลีเนาะเสน่ห์มนต์ขลังเนาะ งามงามพี่น้องเบิ่งติล่ะ